สวัสดีครับ ผมพามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันนี้ Triumph StreetTwin900 นะครับ รถจดทะเบียนปี 2017 สีดำด้านนะ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 4,900 กิโลนะครับ วิ่งน้อยมาก รับประกันไมล์แท้นะครับ คันนี้รถมือเดียว ออกศูนย์นะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ ของแต่งนะครับ นี่ครับ ท่อ Vance and Hines นะครับ USA นะครับ ดูครับสภาพนะครับ รถใหม่มากนะครับคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนเลยนี่ครับ มี crash bar ด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ เป็นกันแคร้งล่างนะครับ เป็นของแต่งนะครับ คันนี้แต่งหลายรายการมากนะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ล้อหน้า สภาพใหม่ๆ ชุดสีสภาพใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ4ดวงเลย มีการ์ดไฟหน้าแต่ง ชิวหน้าแต่งนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้สภาพใหม่มาก ตำหนิไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ ดูฝาเครื่อง ตัวเครื่องนะครับ ครีบเครื่อง ดู สภาพสีถังน้ำมันนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลดีจริงๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆเลยครับ ใหม่จริงๆ ดูสภาพยางครับ สวยๆเลยนะครับ ชมรอบคันไปแล้วอ้อนี่ครับ มี แหลกหลังแต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักนิดนะครับ วันนี้ทำคลิปคนเดียวก็เดี๋ยวต้องใช้กำคัดนิดนึงครับ เสียงเดินเบานะครับ เรียบๆเลย เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องกันสักนิดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆ ใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกช่องทาง Facebook IG Line หรือว่าเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับ หรือว่าโทรตรงเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ